บ้านสวนเราฝันสวัสดีค่ะ เช้านี้ป้าส้มจะพาไปเก็บ ผลไม้ที่ป้าส้มปลูกไว้นะคะ ของที่เราปลูกไว้ได้กินแล้วได้ชื่นได้ชมได้ชื่นใจแล้วค่ะ นู่นไงนู่นไงเห็นไหมคะ นู่นไง ปรื๊ด ฟึบ นี่ค่ะ ฝรั่งดกมากป้าส้มก็ห่อไว้ พอสมควร แต่ว่าก็ ดูแล้วยังต้องพัฒนาอีกเยอะเนาะ พอได้กินไปค่ะไปเก็บกัน หญ้าก็รก แล้งนะคะแต่หญ้าก็ยังรกอยู่นี่ค่ะดูฝรั่งต้นนี้ ป้าส้มห่อไว้ ดูกันดูกันดูกัน โอ้โห ดกค่ะดกค่ะ ดกแต่ก็คือได้ก็เท่าที่ดกอะเนาะขนาดลูกก็ไม่ใหญ่มาก นี่ค่ะดูสีดูสีกำลังน่ากินนะ ลูกนี้ใหญ่ค่ะลูกนี้ใหญ่นี่ลูกนี้ใหญ่เห็นไหมคะ ก็มีใหญ่บ้างเล็กบ้างเนาะ ส่วนใหญ่จะเล็กค่ะเพราะว่าเขาดกป้าส้มปล่อยให้เขาดกนี่ดู โอ้โหกิ่งนี้3ลูก แต่ดูสีเก็บได้หรือยังคะท่านผู้ชมป้าส้มไม่แน่ใจ เก็บไป อันไหนที่ดูน่ากินก็เก็บไปพอสมควรเนาะเนี่ยอย่างอันเนี้ย เก็บได้ละ โอ้ ต้องใช้กรรไกรค่ะ ป้าส้มเอากรรไกรมาแต่ก็มือเดียวอะนะ นี่ค่ะ นี่ ได้แล้ว ลูกนี้ ลูกนี้ใหญ่ค่ะ ดู ทีนี้ป้าส้มจะแกะให้ดู เข้าสวนนี่แบกขาตั้งกล้องมามันไม่ถนัดเนาะก็มาอย่างนี้แหละมือเดียว เดี๋ยวแกะให้ดูค่ะ ได้แล้วค่ะ ด้านนี้โดนแดด ก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ ด้านที่ไม่โดนแดดก็พอใช้ได้ ฝรั่งกิมจู รุ่นแรกนี่ได้กินเยอะอยู่นะ เมื่อวานป้าส้มเก็บไปชิม ลูกหนึ่งก็อร่อยใช้ได้ค่ะ ใช้ได้เนาะ โอเค ครั้งแรกที่ป้าส้มเก็บมันมีอยู่ลูกหนึ่งนะคะ ออกมาก่อนใคร มันไม่หวานมันจืด ป้าส้มทำไงดีเนาะ เกลือก็ไม่มี ป้ายายสมบอกว่าให้เอาเกลือโรย เกลือก็ไม่มี ตอนนั้นป้าส้มก็เลย ใช้ปุ๋ย นี่อีกต้นค่ะ ฝรั่ง กิ่งหักเลย นี่เป็นเพราะว่าดกหรือเป็นเพราะว่าลมเนาะ สงสัยจะลมมากกว่าค่ะ เพราะว่า ลมแรง กิ่งหักเลย ต้นนี้แดดแรงด้วยดูสิ ดูลูกเขาสิ เนี่ย ผิวก็ใช้ได้นะ ใช้ได้ ใช้ได้ ดูสิ ลูกน่ากิน น่ากิน นี่ลูกยาวๆเรียวๆ น่ากินค่ะ โอ้โห ชื่นใจคนปลูกไหมคะท่านผู้ชม ปลูกไปตามประสาเนาะ ยังไงก็ได้กิน ลูกนี้ค่อนข้างเละแล้วค่ะ นิ่มแล้ว เพราะว่าเขานาน คงเกินอายุเขาแล้วล่ะ เกินอายุเก็บแล้ว เดี๋ยวป้าส้มขอตัวเก็บก่อนนะ เก็บฝรั่งเสร็จแล้วก็ ดูค่ะ เดี๋ยวป้าส้มพาเดินชมสวนสักแป๊บหนึ่งเนาะ พามาดูกล้วยค่ะ ดูสิคะ ลมแรงจน กล้วยหักเลย อุตส่าห์ค้ำไว้ก็ยังไม่อยู่ค่ะ หักจริงๆนะคะ ไม่ใช่แค่งอลงมานะ เนี่ยค่ะ หักเลย เห็นไหมเนี่ย ฉีกออกจาก ก้านเขาหักแบบ ฉีกเลยเห็นไหมคะเนี่ย โอ้โห ลม แรงมาก แล้วมาดูสิ ว่า ป้าส้มจะได้กินกล้วยหรือเปล่า ยังไม่แก่เลยค่ะ ดูสิ ยังเหลี่ยมๆอยู่เลยอะ ต้นนี้ป้าส้มหมายตาไว้ว่าหลังสงกรานต์ป้าส้มจะตัด ตอนนี้ยังไม่สงกรานต์เลย อีกกำหนดตั้ง10 วัน เฮ้ยทำไงดีล่ะ ปล่อยไว้อย่างนี้เนาะ ไว้ คือเราเอาไปเราก็กินไม่หมดค่ะ เพราะมันหลายเครือที่ ตอนนี้ป้าส้มได้กล้วยมาหลายเครือแล้วก็เลยไม่อยากตัด เอาไว้นี่แหละ เผื่อจะเขาจะ โตขึ้นมาอีกหน่อยนึง อ่ะ ทีนี้ไปดูอีกเครือหนึ่งหักเหมือนกันค่ะ หักเหมือนกัน ไปดูสินู่นไง อยู่แถวเดียวกันเนี่ยค่ะ โอ้โห แสดงว่าลมแรงสุดๆ หักเหมือนกันค่ะเนี่ย ดูสิ โอ้โห กล้วย ต้นนี้นะ เป็นต้นที่เราแบบว่าขยายมาจากหลังบ้าน ปลูกแป๊บเดียวเขาก็ออกลูก ป้าส้มปลูกช่วงนั้นคือ กลางกลางเดือนกรกฎาเนาะ กรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษา ดูสิ9 เดือนเต็มก็ได้เก็บผลผลิตแล้วอะ่ะ ซึ่งถ้าเป็นกล้วยต้นอื่นๆที่ป้าส้มปลูกมาส่วนใหญ่จะ คือเขาออกเครือก็7 8 9 เดือน แล้วก็กว่าจะได้กินก็ครบปี อันนี้คือ6 เดือนเขาออกลูกออกหัวปลีมาค่ะ ต้นเนี้ยป้าส้มไม่ได้พามาดูเนาะว่า6 เดือนเขาออกหัวปลีมา แล้วเนี่ย9 เดือนก็จะได้เก็บแล้วอะ่ะ ดูสิดูสิดูสิ ทำไงดี แล้วครั้งต่อไปเราจะต้องทำยังไงนะถึงจะป้องกันปัญหาอย่างนี้ได้ แถวเนี้ยมีกล้วยอยู่3 เครือค่ะ ที่ตั้งใจหมายตาไว้ว่า จะทยอยเก็บทีละเครือ เนี่ยค่ะ นี่อีกอันหนึ่งนี่อีกเครือหนึ่งเครือนี้น้องใหม่เพิ่งออกทีหลัง ยังไม่แก่เลยยังเล็กๆอยู่เพิ่งได้เดือนเดียว ทีนี้ เครือนี้แหละจะต้องดูแลประคบประหงมยังไง ให้เขาไม่หัก เดี๋ยวต้องมาหาวิธีกันค่ะ ต้องให้ลุงขวัญมาช่วยแล้วล่ะ พาชมแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ